ทุกครั้งที่ล้มครอบครัวคือมือที่ยื่นให้ในวันที่มืดมิดบ้านคือแสงที่นำทางไปไม่ว่าจะเจออะไรฉันรู้ว่ามีคนข้างหลังเพราะครอบครัวคือพลังที่ทำให้ฉันยืนได้ทุกครั้งเริ่มต้นชีวิตในบ้านที่แสนอุ่นที่ที่ฉันได้เรียนรู้คำว่ารักที่คุณพ่อแม่คือครูคนแรกสอนฉันให้ยืนให้รู้จักชีวิตและสร้างฝันที่กล้าเกิน พี่น้องคือเพื่อนแท้ไม่ต้องแสแสงทะเลาะกันบ้างแต่ใจก็ยังแบ่ง บ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่แต่มันคือใจและฉันจะไม่มีวันลืมสิ่งที่พวกเขาให้ครอบครัวคือทุกอย่างในชีวิตฉันคือที่ที่ฉันกลับไปในทุกวัน ไม่ว่าจะเจอพายุหรือฟ้าครึ้มฝนครอบครัวคือที่เดียวที่ฉันมั่นใจว่าเป็นของตน วันที่เหนื่อยล้างานมันหนักเต็มไหลแค่กลับบ้านได้ยินเสียงหัวเราะก็หาย แม่ทำกับข้าวพอเปิดทีวีช่องเดิมพี่น้องนั่งเล่นเกมทุกอย่างยังเหมือนเดิมแม้บางครั้งชีวิตต้องเดินห่างไกลแต่ทุกครั้งที่หันกลับมายังมีคนที่เข้าใจคนที่เชื่อในตัวฉันแม้ทั้งโลกจะไม่มีและครอบครัวคือรักที่ไม่มีวันไปไม่ต้องการรถหรูหรือบ้านหลังใหญ่แค่มีครอบครัวอยู่ใกล้มันก็เพียงพอใจ เงินทองมันซื้อไม่ได้ความสุขที่แท้แต่ครอบครัวคือสมบัติที่ฉันจะรักไม่แปรครอบครัวคือทุกอย่างในชีวิตฉันคือที่ที่ฉันกลับไปในทุกวัน Oh no, oh, oh, oh. ไม่ว่าจะเจอพายุหรือฟ้าครึ้มฝนครอบครัวคือที่เดียวที่ฉันมั่นใจว่าเป็นของตน Oh no. ฉันขอบคุณฟ้าที่ให้ฉันเกิดมาในบ้านที่มีรักที่ไม่มีวันโรยลาไม่ว่าชีวิตจะพาไปที่ไหนแต่ครอบครัวคือที่หนึ่งที่ฉันจะไม่มีวันลืมไป Oh no oh, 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 oh.
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูหูฟังเบส Pro Power กันนะครับผมใช้มาแล้วเกือบ สอง ปีนะครับเบสแน่นเสียงดีคมชัดมากตัดเสียงรบกวนได้ดีมากไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยคำเตือนห้ามใส่เวลาอยู่กับเมียนะครับเดี๋ยวโดนบ้องหูเอาราคาหลักร้อยกดในตะกร้าได้เลย
But now I'm learning how to love me too.